จากที่เราได้ ดำเนินการสร้างแอปพลิเคชันมาทั้งหมด จะเห็นว่าการสร้างแอปพลิเคชันของเรานั้นดูเหมือนจะเสร็จสมบูรณ์แล้วถูกไหมครับ จริงๆก็สอนไปเกือบทุกเรื่องเท่าที่จะจำเป็นในขั้นพื้นฐานแล้วนะ แต่สำหรับ EP นี้เนี่ยผมยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากจะ ให้เราได้รับรู้ว่าเอ๊ะมันยังทำได้นะครับ แล้วมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพื้นฐานก็คือเรื่องของการสร้างสไลด์ สร้างสไลด์คืออะไรตัวอย่างเช่น เรามีชีต ที่เก็บข้อมูล Factory ทั้งหมดไว้รวมกัน เห็นนะครับ นะแล้วคราวนี้ข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นข้อมูล status อะไร type ไหน หรือว่า โรงงานอะไรเนี่ยจะอยู่ในชีตเดียวกันทั้งหมด แล้วเวลาแสดง ผมเอามาแสดงใน UX เดียวกัน ที่ UX ที่ชื่อว่า Factory อย่างเงี้ยก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมด คราวนี้ถามว่าเอาแล้วสไลด์มันเกี่ยวอะไร สไลด์จะเป็นอย่างนี้ครับ สไลด์ผมจะใช้สำหรับการแบ่งข้อมูลหรือแบ่งกลุ่มข้อมูล อย่างเช่น ผมอยากสร้าง UX ขึ้นมาแสดงข้อมูลเฉพาะ โรงงานที่ยังดำเนินการอยู่และโรงงานที่ยกเลิกไปแล้ว หรือ อยากสร้าง UX ขึ้นมา แบ่งออกเป็นจังหวัด อย่างเช่น UX นี้ก็ของจังหวัดนี้ UX นี้ก็ของจังหวัดนี้ อาจจะทำยังไง เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ก่อนอื่นก็ไปที่ Data ครับ แล้วก็ไปที่แท็บ Slice ทำการสร้างสไลด์โอเค เดี๋ยวผมจะแบ่งตามจังหวัดนะครับ จริงๆ ผมต้องทำทั้งหมด 9 จังหวัดใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมมีข้อมูลอยู่ 2 จังหวัด เดี๋ยวผมทำ2จังหวัดก่อน จังหวัดแรกก็นครราชสีมานะครับ นครราชสีมา เอาข้อมูลจาก Factory นะครับ ต่อมาก็คือ Row Filter ก็คือบอกว่า เราจะทำการกรองข้อมูล ตาม ฟิลเตอร์อันไหนนะครับ ผมก็เลือกง่ายๆครับ อันนี้ก็คือ create custom expression ไปเลยนะครับนะหรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้แล้วค่อยไปแก้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เขาบอกว่าเฮ้ย province is not province is อำนาจเจริญจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าจะเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเลือกตรงนี้ก็คลิกไปเลยครับ แล้วค่อยไปแก้ไข อย่างเงี้ย เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นชื่อ เห็นไหมอันนี้ผมจะบอกว่า province is นครราชสีมาก็ได้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนครับ สไลด์นี้ผมจะให้ read มาหรือว่าดึงมาเฉพาะข้อมูลที่เป็นจังหวัดนครราชสีมา ผมก็เป็นนครราชสีมา เดี๋ยวเราดูถูกต้องครับ เห็นไหมตรงนี้แปลว่าถูกต้องก็เซฟเลย เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเหมือนกับตารางครับนะว่าสไลด์นี้เราจะให้สามารถจัดการอะไรกับเขาได้บ้าง ผมก็เลือกตามเขาทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดเซฟ เราก็จะได้แหละนะครับ สไลด์ที่ชื่อว่า นครราชสีมา นะแล้วลองดูครับ เห็นไหม คราวนี้ผมมีอีกจังหวัดหนึ่งชื่อว่า เป็นจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างสไลด์ชัยภูมิ ผมก็ add new slide สร้างชื่อว่าชัยภูมิ ชัยภูมิมาจากตาราง Factory เหมือนกันครับ คลิก นะ เอาเหมือนเดิมครับอีอำนาจเจริญเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปแก้นะครับกดแก้ เปลี่ยนตรงนี้เป็น ชัยภูมิ จริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ เอาจริงนะครับ แต่เปลี่ยนเถอะนะครับ ไหนๆจะทำแล้วนะครับ ลองดูผล โอเค เรียบร้อยครับ กด Save กด View Data ดูก็ได้นะเดี๋ยวผมลืมกดให้ดูนะครับ กด View Data ดู จากนครราชสีมาก็จะเห็นข้อมูลเฉพาะนครราชสีมาเดี๋ยวสักเมื่อสักครู่ชัยภูมิเป็นอะไร เดี๋ยวเซฟก่อน ผมลืมกดเซฟนะ <laughs> ผมลืมกดเซฟเอาใหม่นะครับนะต้องเซฟก่อนนะ โอเค เห็นแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะแสดงข้อมูลเฉพาะชัยภูมิ ถามว่าเอาแล้วมากดดูอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ เราก็ไปสร้าง UX ขึ้นมาครับ UX ของชัยภูมิ แล้วก็ UX ของนครราชสีมาไปที่ UX ครับ แล้วก็ add new UX UX เอาตัวแรกเป็น นครราชสีมาก่อน นครราชสีมา เอามาจากไหน เอาข้อมูลมาจากสไลด์ที่ชื่อว่านครราชสีมาเห็นไหม นะครับ เสร็จแล้วตั้งเป็นอะไรก็ อาจจะตั้งเป็นการ์ดเหมือนกันก็ได้ครับ เหมือนกับเจ้าตัวFactory ก็ได้ครับ เนาะ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นชื่อ อันนี้ก็เป็นอะไรครับ เป็น number เหมือนกันเลยนะครับ นี่อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังได้นะครับ คราวนี้ที่ผมตั้งเป็นอย่างเงี้ย สไลด์มันก็จะชื่อนครราชสีมาเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม ซึ่งบางคนไม่ชอบนะครับ อยากให้เป็นภาษาไทย ผมก็มาตั้งภาษาไทยตรงนี้ เดี๋ยวผมตรงนี้ เอารูปนี้แล้วกัน นะ เดี๋ยวไม่สวยยังไงค่อยไปเปลี่ยนที่หลังได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตั้งเป็นภาษาไทยเลยครับ แบบนี้ แล้วก็ทำการ เซฟนะ เดี๋ยวพวกนี้ผมไปเปลี่ยนที่หลังนะ นี่คือทำให้มันสั้นนะครับ คราวนี้เซฟแล้วผมลืมไปแก้จุดหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ย left เห็นไหม position left ผมเคยอธิบายไว้ว่ามันต้องเขียน สูตรนะ เขียนสมการหรือเขียนโค้ดนะครับ เพื่อเปิดหน้านี้ผมไม่เอานะครับ เอาไว้ตรงไหนดี ผมขอเอาไว้ตรงเมนูบ้างดีกว่านะครับ แล้วเซฟตะกี้ขออภัยนะครับ รีบเซฟไปหน่อย เดี๋ยวไปดูครับ refresh ดู เมื่อสร้างแล้ว อ้าว UX ไม่เกิดข้างล่าง เห็นไหม เมนูไม่เกิดข้างล่างครับ เพราะว่าผมเลือกไว้ที่เมนูไง พอผมเลือกไว้ที่เมนูมันอยู่ตรงไหนครับ ลิงก์เขาจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นครราชสีมา คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ เหมือนกัน เห็นไหม หน้าตาเหมือนกัน แต่จะแสดงเฉพาะข้อมูลจังหวัดนครราชสีมากลับมาก่อนครับ คราวนี้ เรามีชัยภูมิอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็จะ ทำการสร้าง New UX เป็นชัยภูมิเหมือนกัน ชัยภูมิ เอาข้อมูลมาจากสไลด์ที่ชื่อว่าชัยภูมิ นะ แล้วก็ เลือกการ์ดเหมือนกันครับ ตรงนี้เอาไว้ที่เมนูเหมือนเดิมนะ เลือกเป็น list นะครับ ตรงนี้เขา คิดให้แล้ว โอเค ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็มาตกแต่งที่ตรงนี้ครับ เอาเหมือนกันเลย house นะครับ แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นชัยภูมิ สำรวจ A เราไม่ผิดตรงไหนแล้วนะ โอเคครับ แล้วก็กด save ครับ ลองไปดูครับ refresh โอเคนะครับ ตะกี้เราตั้ง ไว้ที่ตรงเมนูเนาะ ผมก็รีบไปหน่อยนะครับ ชัยภูมิใช่ไหม เนี่ยนะครับ ตั้งลิงก์ไว้ที่ตรงเมนู ก็ไปดูที่เมนู นะครับ ชัยภูมิก็มาแล้ว เดี๋ยว refresh ทีนึง ทำไมUX ไม่เปลี่ยน เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ผิดตรงไหน ไม่ได้เลือก โอเค เซฟใหม่นะ เมื่อสักครู่คงไปกดซ้ำนะครับ เดี๋ยว refresh โอเค มาแล้วนะชัยภูมิเห็นไหมครับนะถ้าดูในมุมมองของมือถือล่ะ นะ จะดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะดูแบบนี้ก็ได้นะครับ ไปกด F12 นะ เห็นไหมอันนี้ก็คือเลือกมุมมองนะครับ ดูมุมมองของมือถือหน่อย เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็คือแอปพลิเคชันของเรา แต่คราวนี้ผมจะอธิบายอย่างหนึ่ง ในการทำสไลด์เนี่ย ส่วนใหญ่ เขาจะไม่ค่อยทำในการแบ่งจังหวัดแล้วครับ นะ แต่นี่ผมยกตัวอย่างนะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำแบบนี้ครับ แบ่งตาม status อย่างเช่นว่า โชว์เฉพาะโรงงานที่ดำเนินการอยู่ โชว์เฉพาะโรงงานที่ยกเลิกไปแล้วนะครับ หรือว่ามันมีสถานะอื่นเราก็ ทำสไลด์สถานะอื่นไปด้วย นะครับ อันนี้คือผมยกตัวอย่างเนื่องจากมันมีความแตกต่างกันในเรื่องของ2จังหวัด ผมก็เลย แยกเป็นรายจังหวัดให้ดูเท่านั้นเอง นะครับสำหรับ EP นี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ